ซีนะคะสำหรับวันนี้นะคะเราจะไปติดตามตัวเลขแนวทางนะคะกับน้องภูผานะคะสำหรับงวดที่ผ่านมานะคะ ตัวเลขของน้องเข้า 2 ตัวนะคะให้มา 389 นะคะ แต่ว่าตัวเลขของน้องเข้า 3 กับ 9 นะคะ หลุดไป 1 ตัวนะคะ เกือบแตก 3 ตัว เดี๋ยววันนี้นะคะแอดจะลองเอ่อเสี่ยงทายดูนะคะว่าเราไปถึงจะเจอน้องหรือเปล่านะคะ FC เดี๋ยวติดตามไปด้วยกันนะคะว่างวดนี้น้องจะมีแนวทางมาบอก FC หรือเปล่านะคะ ไม่รู้ว่าจะเจอน้องหรือเปล่านะคะ FC ไปเดี๋ยวเดินทางไปด้วยกันนะคะ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับแอดมินด้วยนะคะไปพี่น้องไปนำกันท่านผู้ชมนะคะสวัสดีค่ะ
ครับครับ
โอ้
ครับครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับลูกสวัสดีครับก่อน
สวัสดีแม่สวัสดีสวัสดีอาจารย์ครู
สวัสดีครับ
เออสวัสดีครับ
ป้าดอันนี้บทตัวจริงเสียงจริง
เสียงจริงสู่จริง
ป้า ดมาแตะไสลูก
เวลามาจะใส่ลูก
บักหลามาแต่
น้อง
บ้านน้องโรด
โรงเรียนบ่
มาจะโดนน้องโดนครับ
น้องโนน
โอ้บ้านน้องโดน ผู้ใดไปรับครับผม
ให้เวลาลูก
อีอีพ่อ
ที่พ่อ
โอ้
อีพ่ออีพ่อลำไย
ที่พ่อลงใหญ่
บ่มานั่งคุยกับ FC ได้บ่ลูกมานั่ง
มานั่งมานั่งพี่มานั่งพี่มานั่งพี่เด้อ
มานั่งนี่เร็ว
มามาพอจิทายพอจิทาย
โอ้ยขวบมึงดูเลย แค่แม่เซ็ตปากให้ได้ไหม
เร็ว
ใช่
คุยน้ำแหน่
ไม่อยากใช้
นั่นนี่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 
สุดรอนั่น FC อยากรู้จักไหมลูก
นั่งพี่เร็ว
นี่บ่พี่น้องนะคะ สวัสดีนะคะ FC ทุกท่านนะคะ
เออ
สวัสดีคุณพ่อคุณแม่อีกครั้งหนึ่งนะคะเนาะสวัสดีค่ะ
ดีครับดีครับ
สวัสดีค่ะ น้องภูผาสวัสดีคร
สวัสดี
เอาน้อังภูผา
บ
สวัสดีแม่
สวัสดีก่อนลูกสวัสดี
ครับ
สวัสดีครับ
ครับยกมือดีๆครับ
โอ้น้องภูผาเรียนอยู่ไสลูก
ว่าเรียนในใส่ลูก
เล่นอยู่บ้านน้องโรน
โอ
น้องโดนครับ
้
เลื่อนน้ำ
โอ้อันนี้บ่น้องภูผาน่ะตัวจริง
ครับสวัสดี
คือได้ยินข่าวว่าเคยบอกเลขเข้าเจ้าบ่ลูก
มาต้อง
ฮะ
ต้องขอบคุณทำ
บอก
ยามบอกแม่
บอกถามมันบอกไปลูกบอกมาเวลาบอกเลข
หลายๆท่านนะ
ฮะ
ถือบอก
ครับที่หลายๆคนนะครับ
คือสามเจ็ดหนึ่ง
ให้มาติดตามตัวเลข
ฮะ
คือสามเจ็ดลุงแท่ง
แนวทางตัวเลขโชคลาภ กับน้องภูผานะครับ
อิหยังก็
สามเจ็ด
เพราะว่างวดที่ผ่านมาที่น้องบอกสามตัว
โอ้สามเจ็ด งวดใดสามเจ็ด
งวดใดลูก
ถือสามเจ็ด
โอ้
เวลางวดใดลูก
บ่แม่นงวดนี้บ่ฮะ
แจ๊กเดี๋ยว
วันนี้เหรอ
ฮะ
งวดนี้แล้ว
บอกแล้วอิหยังแม่ถามดูแม่อิหยังก็ลูก บักหลาสิบอก FC บ่ลูกบ่
ครับแม่ลูก
อืมพยักหน้าได้อพี่น้อง
เห็นหน้าตามือนี้ละสวัสดีครับน้องภูผา
สวัสดีครับก่อนลูกย่างก่อนสวัสดีอันนี้ว่างไว้ก่อนนี่สวัสดีครับก่อนนี่
เออหวัดดีหวัดดีหวัดดีเขาก่อนนมมืออีเร็ว
สวัสดีครับ
เที่ยวคนไม่เลี้ยวคุณนะ
อ่าสวัสดีครับ
เออนี่นมมือเกิน
อาผู้ใดอยากเห็นหน้าเห็นตาน้องภูผานี่แหละครับ มาอยู่บ้านบ่ครับตอน
เดี๋ยวเบิ่งเดี๋ยวเบิ่งจ้องเดี๋ยวเบิ่งจ้อง
มาอยู่บ้านครับเป็นต้น
ห้ายวน
อามเดี๋ยวเบิ่งจ้องเพื่อนพูดเออ
ตอนนั้นไปเรียนอยู่ไสครับ
อะไรเรียน
เรียนยวนบุญ
น้องบัวโดนอืมไปอยู่กับยายบ่ครับ
ครับแม่ลูก
อืมนี่ครับหน้าตาน้องภูผา
ครับ นางลงจะโยนแห้งสิถือคนนี้
น้องภูผารูปหล่อแท้
เออ
นางลงลูก
นี่
ยืนยืนยืนตรงให้เพิ่นทายนำ
ครับ เอา
เพิ่นเพิ่นสิถือเพิ่น
แน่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 
ครับว่าอันเนี้ย
ถือเพิ่นลูก
แต่ว่าน้องเพิ่นเมื่อกี้ได้ยินแว่วๆ
บ่ทันละอันนั้น
อืม
เพิ่ง
เพิ่นตา
เพิ่ง
เฮา
เพิ่น
บอก
ไปอันนั้น
ก็มา
แม่นบ่
อยู่บ่ครับ
เฮาก็มา
ฮะ
มื้อเช้านี่นั่งนั่งมื้อเช้านี่บ่อยากไป
ที่ว่าไปสวดเห็นไหมได้สวดบ่เมื่อคืนนี่
ว่าสวดว่ขึ้นนี่
ได้สวดบ่เมื่อคืนนี่
ว่าได้สวดไหวมนต์ว่า
บ่อยากไปอยู่บ้านหนองโดน
ฮะ
คนสิถือเพิ่น
อยากมาอยู่พี่
สวดไปมั่ง
มาอยู่นี่บัดคิวเลย
ฮะ
ว่าไหวมนต์บ่ไหวพระบ่ขึ้นบ่
โอ้ไหวม่นต์น่ะบ่ครับ
ไหวมนต์
ไปไปพระแสง
ฮะ
ไหวลาไหวพระบ่ขึ้นนี่นอน
ไหว้พระ
บ่ได้ไหว้มันขึ้นนี่
บ่
อืม
บ่มีพระ
ได้ไหวพระมัน
อืม
ไว้อะไรจังไหน
อืม
สวดคาถาอยู่บ่ค่ะ
อ๋อ
ลูกลูกหลาสวดคาถาบ่
ลาสวดคาถาบ่มื้อ
อยากฟังอ่ะบทสวดคาถาแห้งๆกันอยากฟังอยากฟัง น้องภูผาสวดจั่งใด
ท่านบ่สวด
ฮะยังบ่
ยังบ่ได้สวด
บ่มีพระ
ได้สวด ยังบ่มีพระ
บ่ได้สวด
อืม
ยังบ่สวดบ่แม่นพระ
ยังบ่สวด
ครับ
<laughs> นะคะ FC น้องภูผา
มื้อแลงมื้อแลงจังนั้นจุดธูปสวดพระประกาศเอาไว้ใส่ไปหาข้อของพ่อแล้วหาขาดเบิด
ค่ะ
อ่ะ
ผู้บายอยู่
ต้องเจอหน้าตาน้องภูผานะครับ
ห้วยเฮงอยู่หันพระได้หลายเนาะมันเอาลง
เพิ่นเดินมาอยู่บ้านกับตายายเลยบ่ครับ
แม่น
เพิ่งไปรับมาแม่น
อืมเพิ่นจะมาอยู่พีเนาะ
เพิ่นไปรับมา
บ่จ้ะ
หัวก็เอามา
หมู่บ้านนี่เพิ่นไปโรงเรียนมื้อ
โอ
เอา
เช้ามาส่ง
้
มานอนเมื่อคืนนี่
มื้อเช้าเอามานอน
เมื่อคืนฝันมาเลยหา
ใส่น้องภูผาเอ็ด
บ่
มานอน
หยังลูกให้เบิ่งนำแหน่น่ะเอ็ดหยังบักหลาเฮ็ด
ได้ฝัน เวลา
น้องคุณตาถามว่า
หยัง
ท่านบ่ได้ฟันเนาะ
ฮะ
อ้าวบ่ได้ฝันบ่
อืม
เวลาได้ไปบัดนี้
นี่ นี่บัวขั้นบ่มาก
ฮะ
นี่บัว
แม่บัวแม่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 พูดคนตาย
ยายบัวยังบ่มา
ยาย
แม่
เป็นยายบ่ครับ
บัวหมายถึง
แม่บัว
เป็น
ยายคน
ค้ำ
ยาย
ที่เสีย
เอามา
พระ
ไปแล้วนะคะ FC
เป็นป่าบ่ยังกินได้
อืม อ๋อเป็นป้า อืมเป็นป่าเป็นป่า เป็นป่าน้องภูผา
อือฮึ
ให้เพิ่นเล่าให้ฟังเด้อพี่น้องเด็กน้อยเนาะแต่ว่าเพิ่นก็รู้จักเนาะว่า
อืมเล็กน้อย
ผู้ใดมาบอกเลขบักหลาบ่อยๆนั่นลูก
เออ ผู้ใดมาบอก
ใครมาบอกลูกบักหลาบอกหมู่ถูกไหมผู้ใดมาบอกวะ
บัว
แม่บัวบ่
อืม
อ๋อยายบัวนี่บักหลาเคยเห็นแต่น้อยบ่ลูก
หน่วยเฮ็ดเป็นหุ่นไทยในโทรศัพท์
ฮะ อืม
เพิ่นนี่ปรากฏโตวมาเลยบ่
แม่น
เออเป็นหุ่นก็ยังผีนั่นเบิ่งเอารอดอันนั่งเรียนนั่น
ปรากฏโตวเลยแสดงว่าเพิ่นคิดฮอดหลานชายเพิ่น้แล้ว
เรียนนี่นะ โอ ยเบิ่งอากาศแล้วคนหัวลุกย่ามย่ามโอ้ย
อย่าโยนสิตำเพิ่นลูกอย่าโยน อย่าโยนมันสิตำเพิ่นเด้อลูก
นะภูผาบักหลาอันยายยายบัวนี่เพิ่นมาเคยมาบอกบักหลาติลูก
อืม
ฮะ เพิ่นมาจั่งใดเพิ่นมาเล่นนำบ่รึจั่งใดยายน่ะ
เพิ่นมาเพิ่นมาแบบใดลูก เพิ่นมาบ่
บัวมันขึ้นมาเอ้ย
โอ้เพิ่นบ่
บ่
ตะกี้บอกอยู่วางสิก็บอกเพิ่นตะกี้บอกอยู่ว่า
ได้มาดนแล้วบ่ลูก อ๋อแต่ก่อนเพิ่นมาอยู่ติ
มาอยู่บ่ลูกแต่ก่อน
โลมาหันมาเห็นหน้าเพิ่นดู
มันได้เห็นหน้าเพิ่น้
โอ เพิ่นหมายความว่างวดนี้เด้พี่น้องยังบ่ทันได้เห็นหน้า
มันบ่ได้เห็น เออเห็น
อิหยังคือได้ยิน3773ว่าหั้น
เออแล้วผู้ใดมาบอกครับน้องภูผา
อืม
ว่าได้ได้ตัวใดว่าหันบอกเพิ่นตัวใด
อืม
สามหก
สามเท่านี้ก็ครับ
ถามหยังลูก
สามเจ็ด
สามเจ็ด
37เด้อพี่น้องเด้อจะถามดูหลาย
ครับ
อย่าถามดูเด้
แม่นครับ
อา ย้านเลขบ่อันนั้นเนาะ
จังบ่อยากให้ถาม ครับ
อืมเล่นโทรศัพท์
ได้ยินชัดอยู่บ่แม่ น้องภูผาบอกตัวใดเมื่อกี้
สามหกใช่ไหม
เอาสามตัวนะ
หื
เอาสามตัวกันนะลูก
ครับ
สามหกเก้า
เออ
ฮะ
สามหกเก้า
สามหกเก้า
ตัวใดก็ลูก
ผู้ใดก็ลูก
ตัว
สามหกเก้าเพิ่นว่าไม่ถามดูเพิ่นว่า
อืมนี่ค่ะ
มันข่าวก่อน
ให้ถามเพิ่น ฮะ
ฮะ
เบิ่งข่าวก่อนนะ
เมืองข่าว อืม
โอ้นักข่าวได้นี่
อืม
เอามาตามข่าวเบิ่งว่าน้องภูผาฝันเห็นยายหรือยัง
นี่ล่ะหน้าตา นี่ล่ะหน้าตาภูผา
ครับผมเคยเห็นหน้าตานี่แหละ
ลานยายมาบอกว่าลูกสามตัวนี่
ครับบ่ลูกบ่
อันนี้บ่แม่นวิดีโอ
อ่าเพิ่นกำลังเล่นโทรศัพท์อยู่พี่น้อง
เล่นโทรศัพท์
น้องภูผาเขียนอะไรเขียนลงเอ่อดินให้แหน่ครับ เนี่ย
เขียนเลขเป็นบ่
เขียนเลขเป็นอยู่บ่ครับ
เขียน
บ่เหรอ
อืมมันเขียนยังบ่เป็นนะครับ
อ๋อมันยังหน่อยอยู่นะคะ FC น้องยังเด็กอยู่
น้องภูผายังเขียนบ่เป็น แม่จำได้บ่เมื่อกี้เพิ่นบอกตัวใด
แม่ได้ยินตัวใดแม่
คือว่าสามเจ็ดคือว่าจั่งซี้นะแม่นบ่
บ่สามโตวเมื่อกี้
โอ้
สามหกเก้า
สามหกเก้าสาม
สามเก้าสามหกแม่นบ่
เออ
เก้าสามหก
สามหกเก้า
ครับ
สามหกเก้า
สามหกเก้า อืมก็ว่าสอง
แม่นอยู่บ่ลูก สามหกเก้าบ่ลูกนาน
โอเคบ่ลูก
น่ะ
ฮะโอเค
โอเค
เฮ็ดจังไหนโอเค
จั่งใดลูกโอเคเฮ็ดแบบใด
เอาเอาสู้สู้นิ้วให้เบิ่งแหน่
เฮ็ดแบบใดก็โอเคบ่แม่นเฮ็ดจั่งใด
อ๋อ
โอ้
โอเคแล้วนะครับ น้องปกป้องนะครับ
โอ้ยบ่แม่นปกป้องได้ภูผา
ผู้ใดเข้ามานะครับ โอ้น้องภูผานะครับ น้องบอกแล้วนะครับเด้อ
หันมาทางนี้แน่โอเคนะลูก
สามโต
ลุกลุกขึ้นเนี่ยหัน
สองโตนะครับ
ภูผา
ลุกขึ้นให้เพิ่นหันใส่กล้องนั่นนั่นนะ
ลุกขึ้นได้ไหมลูกลุกขึ้นนั่งได้เร็ว ลูกเร็วเบิ่งนั่นกล้องไหม
เดี๋ยว FC เพิ่นจะ
เอ้บ่นั่น
อ่ะโอเคมาทางนี้แน่เฮ็ดจังไดก็ลูก
โอน
ยูทูบเพิ่นได้นั่น
เพื่อเพิ่นโชคดีนะมันเดี๋ยวเพิ่นจะโอนเงินมาให้พวกตาพวกยายพาน้องภูผาไปซื้อขนมนะครับ
เขมิ้นบ่เป็นสิโทรมาแล้วบ่
ฮะ
ดังอะไรว่าเขมิ้นแม่มันนั่งสิโอ้ทางย่านมา
บอกครับ
อ่าน้องภูผาเฮ็ดโอเค
ลอย
ให้เบิ่งแหน่ลูกเฮ็ดจังไดครับหันมาทางนี้โอเคทำไง
เฮ็ดโอเคไหนลูกเฮ็ดจั่งใดลูก
เอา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 
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวหนึ่งสองสามถ่ายรูปก่อน
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งครับ เอาโอเคไปก่อนเด้อเดี๋ยวถ่ายรูปก่อนเด้อ
โอ้
โอเค
โอเฮ็ดแบบนี้บ่โอเค
ถ้าโอเคเนี่ยแมนเลยแมนบ่ครั้บ
โอ
เอาไม้กันมาครับ โอเคไหมก่อนนะ
เลขหยังเลขหยังก็บอกใหม่แน่ลูก
เอานิ่งๆก่อนครับ
สามหกเก้า
สามหกเก้า
จะบอกดูหลายมันว่า
โอ้ยอย่าถามดูหลาย
นั่น
เอออย่าถามดู
สามหกเก้า
พอแล้วอย่าถาม
อย่าถามดูเด้
อ่ะ เท่านี้ละพี่น้องเท่านี้ละนะคะ
เพิ่นบ่ให้ถาม
บอลบ
สาม
เพิ่นบ่
รบกวน
หกเก้า
ให้ถามดู
แมนครับ
นะคะโอเค
ลูกมือใหม่
ปกติ
นะคะท่านผู้ชม
ปกติพวก FC นะครับ
มื้อมื้อมื้อนี้วันที่อะไรมื้อนี้
ที่
วันนี้วันที่ยี่สิบสาม
ที่ยี่สิบสาม
วันที่ยี่สิบแปด
อ่ะสรุปนะคะ ตัวเลขของน้องภูผานะคะ
ครับค่อยมามาเอาอีก
วันที่ยี่สิบแปดยี่สิบแปดได้เขามา
ได้ยินแบบ ชัดๆ เนาะ
ครับ
แม่ได้ยินตัวใด
แต่ว่ามาอยู่บ้านเนาะครับเนาะ
แม่ได้ยินตัวใดบ้างหัน
นะครับปิดเสียงเพลงก่อนแป๊บหนึ่ง
สามหกเก้านะคะ FC
ปิดปิดเสียงเพลงแป๊บหนึ่ง
หาร้อยข่อยเขาเอามาให้ข่อยท่วง
น้องภูผาอยากได้เงินซื้อขนมอยู่บ่ลูก
อย่าเพิ่งเปิดดูอย่าเพิ่งเปิดเด้อ
อย่าฟ้าวเปิดได้ลูก
เจ้าคู่เอาให้พุละร้อยพุละร้อย
ลูกอย่าฟ้าวเปิดเด้
อ่ะ
เปิดอ่ะน้องก็อยากเบิ่งอะถามคุณยายนี่ล่ะสักก่อนนะคะ FC
ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเอา
คุณยายได้ยินตัวใดก็ค่ะเมื่อกี้
โทษท่าน จากเด้ เพราะกระเทียนหมอก
กำลังสิบอก
คุณตา คุณตาได้ยินตัวใด
มันก็สิสามเจ็ดตัว ก็เท่านั้นแหละเนาะตาม
สามหกเก้าสาม
สาม
ตาม
ตัว
เจ็ด
เออ
สองตัววันนี้สามตัวแม่
สามหกเก้าคนว่า
อ่ะคุณแม่ก็ได้ยินสามหกเก้านะคะ
อ่า
FC สรุปตัวเลขนะคะ
มือไม่ยังเขามาคือมาวันที่ยี่สิบแปดนะเขา
สามเจ็ดแล้วก็สามหกเก้าบักลาบอกเธอเดียวแล้วเลยแมันบอ
ให้มันจุดถูกเขาก่อน
เนาะ
ให้มัน
โอ้มีจุดถูกพร้อมบ่
จุด เมียนจุดธูปจุดเทียนเพิ่น
ไว้มือแรงมันก็
อ๋อโค้งสุดท้ายแมันบ่
แม่น
อ๋อเพิ่นจะต้องไปบอกเจ้าที่เจ้าฐานอีกแม่นบ่นี่ปาดอันยังจุดธูปอีกอยู่บ่ลูก
แต่ว่า
ต้องจุดธูปอีกบ่ฮะ
ดูดู
จุดอยู่
นี่ จุดอยู่เด้พี่น้อง
มือมือไรวันพระ
บักลาที่จุดเมื่อใดลูก จากบักลาใกล้ๆเลขออกบอก FC นะเด้อ
ครับแม่ลูก
บักลาสิกินขนมหยังน้อ
ครับแม่ครับแม่
กินเอานมขาไก่
ขนม
ขนมขาไก่ KFC บ่
อ๋อขาไก่มันเป็นแบบใดขาไก่
ฮะ
เป็นจังไดขาไก่
ยายหนวล
ขนม
สิ
ได้ต่ำ
ขาไก่
ขนม
อ้อ
ยายหนวลได้มันมีขา
ขาไก่ พาไปเบิ่งเด้อขนมขาไก่บ่เคยเห็นจักเทื่อ
อยู่ไสอยู่ร้านยายแดงบ่
ร้านยายแดงร้านยาย
ร้านยาย
โอ
ยายแดง
แดง
้
อยู่ร้านยายแดงบ่
ครับแม่ลูก
ไปน้ำลุงตอนนี้บ่
โอ้
ไปกับลุงบุญธรรมบ่
ไปบ่ ไปบ่ลูก
ไปอย่าง
ไปซื้อขนม
ไปเอาขาไก่นี่เด้
ไปหายายแดงไปหายายแดง
ไปหายายแดงไปอยู่บ่
ถือกันเนี่ยก็
ไป
โอ
ไปบ่
ยายแดง
้ย
ไปอยู่เนาะ
ถือถือกันได้ยายแดง
ไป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 
อืม
ซื้อขาไก่บ่ลูก อ่ะโอเค โอเคเท่านี้ละพี่น้องนะคะสำหรับตัวเลขนะคะสำหรับตัวเลขนะคะเจ็ดสามเจ็ดสามกับสามโตว
เพิ่นเพิ่นบอกที่แรกน่ะคือสามเจ็ด
อ่า
บอกครั้งที่สองน่ะสามหกเก้า
อืม
เนาะอาจจำบ่ผิดได้เนี่ย
หกหกขึ้นก่อนบ่แม่นติ
โมสามหกเก้า
สามหกเก้า
ทำหกเก้า
สามหก
ครั้งแรกน่ะสามเจ็ดเพิ่นบ่ได้บอกเจ็ดสาม
บ่
แมนสามเจ็ดบัดนี้ครับจังว่าสามหกเก้า
เจ๊ตังกลับ เจ๊ตังกลับให้ FC ตัวนี่
อ่า
สามเจ็ดสามหกเก้า
แมนสามตัวน่ะสามหกเก้าเพิ่นบอกแบบ
แม่นอยู่บ่น้องภูผา
โอเคอยู่บอกครับ
แม่นบ่ เอาเว้าไม่ชัดๆก็ดูเทื่อสุดท้าย
เอาหัวหน้า
อย่าหายเจ๊ตังลูก
มันสิว่า
เอาเทื่อสุดท้าย ลูกบอกเทื่อสุดท้าย
บอกอีกไปดู ตัวยังก็ลูก
มันสิว่าโสเลย
ทำเก็บ
สามเจ็ด
สามเจ็ดสามโตได้ลูก
สามตัวตัวไหนลูก
มันขี้ลายอย่าบอกดูหลาย
เอ
นั้นคือหลายอย่าบอกรู้หลาย
อ ถึงหายแล้วว่ะนี่
อ่า ครับ
เจ๊ตังยันถึง FC หายงานนี่ละอ่ะ
ถามดูได้ได้ถามสิ
โอเคนะคะ FC
อ่ะก็ได้จดตัวเลขเอานะครับ
ครับผม
ถามดูสิ
ผู้ใด
อ่ะ
ยังไม่เคยเห็นหน้าตาน้องภูผานะครับก็ได้เห็นแล้วเด้อมื้อนี้
อันเรียกกันเรียกอยู่นี่ก็
สำหรับคลิปนี้นะคะ
เรียกอยู่นี่ก็หกสาม
บ่
อันคนตายอยู่นี่
ตาย
โอ้บ้านเฮาบ่
นี่นี่นี่เฮียนหลังนี่
นี่บ่แล้วงานบางหมู่บ้าน
เมื่อวานนี่ถวายมื้อเช้านี่ถวาย้
เอาสั้นบ่ โอ
นี่บอกครับ เพิ่นอืมอายุเพิ่นเท่าใด
นี่ มันไกล
เท่าไหร่
อายุเพิ่นเจ็ดสิบหก
บ่มันเข้าความพันนั่นหลานเพิ่น
เจ็ดสิบหก
หิวปาก
อืม อ่ะตัว
ปิดไว้อะ
อ๋อเหม็นปากการ้านว่านั่นเห็นบ่น้องว่าเหม็นปากกา
อืม เนี่ยเขียนผิดเลยโอ้ย
อย่าไปเขียนใกล้น้องภูผาน้องภูผาเหม็น
เดี๋ยวเดี๋ยวครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะขยับให้
มานั่งพี่
เดี๋ยวแป๊บนึง
แม่หนูในโลกรีบทำ
เนาะลูกแม่จะบ่ลูกยับออกมาเนาะลูกเนาะอ่ะขอบคุณ
เดี๋ยวหนวดมันที่ถือคนได้นั่น
FC นะคะและขอบคุณน้องภูผานะคะที่แบ่งปันแนวทางนะคะ
สวัสดีครับก่อนลูก
ครับ
สามเจ็ดนะคะ แล้วก็สามหกเก้านะคะ น้องบอกแล้วนะคะอ่ะขอบคุณทุกท่านทุกไลค์ทุกแชร์นะคะ ขอให้โชคดีในงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองห้าหกแปดนะคะ
เอาหมวกออก
เขามาแล้วหลายงวดติดนะแม่เนาะ
หนึ่งสอง
ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ